มันขึ้นเกียร์สามสบายนะแอร์แบน
อ๋อ ลมแรงนะ
อ่า เดี๋ยวเขาก็ลงกัน เขาเรียกเขาหินกองเลยตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
เรากำลังไต่ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะเขาหินกอง <laughs> ไปลงสองร้อยยี่เกียร์อีตันแล้วครับว่าแรงที่ใจครับ ขึ้นเกียร์อะไรเนี่ย
สาม
สามโล พ้นเนินนี่ก็ หายแล้ว แต่รถหนักคงไม่มีใครขึ้นนะมั้ง
โอ้โห ขึ้นไม่ไหวฮะ หนักหนาไปไม่ไหว สามใจ
รถไม่ตามตูดเต็มเป็นแถวเลย
สามพัน
มีแต่รถหนักลง
สามพัน
โอ้ ซีรีส์เจ็ดร้อย น่าจะดึง ช็อปเบรกลงไปด้วยแล้วนะ
ใช่ ถึงช่วงหามแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว ข้างหลังมันก็บวนแล้วดูยกหลังด้วย
แซงไม่ได้
ไม่ได้อะ ห้ามแซงนี่วัดเขาหินกอง
หลุดเนินนี่ได้ก็ริ้วแล้วทีนี้
ลงอย่างเดียว
ถ้ารถหนักเขาไม่วิ่งผ่านหน้าค่ายทหารใช่ไหม
ใช่ใช่ ต้อง หลบหลังเขา หลังหลังค่าย
ไปแล้วไอ้นี่ยัวแล้ว ฟันตั้งไปแล้ว
ตามมานานจ้ะ